ค่ะห้องนี้เป็นแกลเลอรี่ที่สี่นะคะ มีชื่อว่าเมตตาอบรมสั่งสอนค่ะ หลังจากที่องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านได้บรรลุธรรม ท่านก็ทราบข่าวอันน่าสลดใจว่า หลังสิ้นหลวงปู่มั่นแล้ว วัดป่าบ้านหนองผือนาในก็ไม่ต่างจากวัดร้าง เพื่อเป็นการสนองคุณ เพื่อเป็นการสนองคุณพ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ ท่านจึงได้กลับไปจำพรรษาที่นั่น และทำให้พระเณรจำนวนมากติดตามท่านไปด้วยค่ะ และเมื่อในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นเวลาสามพรรษานะคะ องค์หลวงตาพระมหาบัวท่านได้จำพรรษาอยู่ที่บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารค่ะ ซึ่งในเวลานั้นนะคะ องค์หลวงตาค่ะ ท่านก็ได้เมตตานะคะ อบรมสั่งสอนแม่ชีแก้วเสียงทองท่านผู้เอ่อท่านผู้นี้ค่ะ ซึ่งในภายหลังนะคะ ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ค่ะ และหลังจากนั้นมาหนึ่งปีค่ะ ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ องค์หลวงตาพระมหาบัวนะคะ ท่านก็ได้ไปชักชวนโยมโยมแม่เอ่อคุณโยมแม่แพงท่านผู้นี้นะคะ ไปบวชชีค่ะ และได้ไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ และโยมแม่นะคะ ท่านก็ได้ล้มป่วยค่ะ องค์หลวงตาจึงได้พาโยมแม่กลับมาที่บ้านตาด และก็ก่อตั้งวัดป่าบ้านตาดขึ้นค่ะ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ เชิญด้านนี้นะคะ บอร์ดนิทรรศการด้านนี้ค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพถ่าย